ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา จินนี่นะจ๊ะมานะฮ่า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 
ถามว่าวันนี้
ฮะ
เราเปิดด้วยอะไร
อ่าฮะ
เขาบอกว่าอ๋อเปิดด้วยโชว์
เปิดด้วยโชว์
เออ
มันมีโชว์ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือเปล่า
โชว์
สิ่งสำคัญที่สาย beauty ต้องมีก็คือเครื่องสาม
อ่าง
เครื่องสาม
อ่าง
เครื่องสำอางนั่นเอง
ครูอ่องใช้ไหมคะเครื่องสำอาง
ใช้สิจ้าถ้าเกิดไม่ใช้หนังหน้าจะดีแบบนี้เหรอจ๊ะ
ค่ะ อ่า
เชิญเขาเลย
ต้อนรับเนยโชติกาค่ะ
เย้
ไม่ต้องโชว์อะไรใช่ไหม
นี่ไงกำลังจะบอกว่า
ไม่ต้องโชว์
กลัวมากเลยอ่ะ
เนยเมื่อกี้ฮันเล่ฮันเล่วงการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ไม่ต้อง
อยากให้เนยคอมเมนต์โชว์ที่เกิดขึ้นหน่อยนึง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่กล้าเขาไปหรือยัง กลัวมากไปแล้วไปแล้ว
เลิศจะ
ไปแล้ว
น่ารักค่ะน่า
ตาย
เออ
รัก
ก็ถือ
คือไอเดียครั้งนี้คืออะไรอ๋อมีโชว์โชว์
ตอนแรกเนยกำลังดูอยู่ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์บอกว่าเออเราจะมีกิมมิคให้เนยนะเนยอุตส่าห์
อืม
เออ
มาอะไรอย่างเงี้ยโอเคละ
เข้าใจยัง
ก็คือโชว์
ก็คือโชว์
อ่า
แป้งโชว์ก็ต้องโชว์แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองพูดถึงเรื่องของแป้งดีกว่าเห็นบอกว่าปรับสูตรใหม่คุณสมบัติเป็นยังไง
เออคุณสมบัติคุณสมบัติ
ค่ะอย่างสี่ปีที่แล้วเป็นสูตรอ่าวิตามิน E คนใช้มันจะมีอะไรเดิมๆหรือเปล่าเราเลยปรับส่วนผสมที่ดีก็คือมันจะมีตัวแบบสาร
อืม ครับ
Oleo อะค่ะซึ่งเป็นตัวที่ได้รางวัล ecocert ของฝรั่งเศส
อ๋อ
ซึ่งมันมีใบวิจัยมาเราก็มาใส่ในนี้ก็จะ
อืม
อืม
ลดเลือนจุดด่างดำทำให้หน้าแบบใสสว่าง
ครับ
bright อะไร
แต่ไม่ได้ลอยนะแต่
แต่ไม่ลอย
ไม่ลอยนะ
เป็นการสว่างแบบออร่า
ใช่ใครที่รูขุมขนกว้างอะไร
แบบ
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบทาแป้งไม่ติดหน้าวิตามินอีเข้มข้นตัวนี้จะทำให้แบบว่าแป้งทาติดหน้าได้ดีค่ะเครื่องสำอาง
อ๋อ
อืม
อื่นๆก็จะติดอยู่ทนไม่หลุดลอก
อืม
ไม่เป็นคราบระหว่างวันเนยไม่เคยใช้กระดาษซับมันเลยนะของ
อืม
จ้ะ
เราคุมมันด้วยนะสิบสองชั่วโมงฟองน้ำเราปรับให้แบบว่านุ่ม
อืม เออจริงด้วยอ่ะ
หนานุ่มแล้วแบบว่าถนอมผิวมากๆค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นกิมมิคที่แบบว่าลูกค้าชอบมากค่ะ
แล้วที่สำคัญตอนนี้แดดบ้านเราแรงมากอันนี้
อืม
ใช่
คือปกป้องผิวเราจากแสงแดดด้วย
ใช่ค่ะมี เอส พี เอฟ สิบห้าด้วย
อืม
อืม
แล้วก็เบลอผิวมีวิตามิน E เขาเรียกว่าปกป้องอ่าพร้อมปฏิบัติผิวเลยแล้วมีสารบำรุงในนี้ด้วย
อืม อืมอ่ะเรามาพูดถึงสีบ้างดีกว่า
แป้งโชว์ของเราเนี่ยปรับให้เข้ากับโทนเอเชียโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเนี่ยจะเป็น undertone เหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ย
จ้ะ อืม
ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วน่าจะเทาเพราะว่าเราปรับมาแล้วว่าเป็นแบบกับคนไทย
อืม
สำหรับคนคนไทย
โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยเหมาะกับผิวอมชมพูผิว
ข
อืม
ขาวหน่อย
าวๆ
อืม
อย่างเบอร์สองเหมาะกับผิวแบบเนยค่ะขาวเหลืองขาวปานกลางอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
อืม
ครับ
ส่วนเบอร์สามก็ผิวสองสีถึงผิวคล้ำ
อืม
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 นะคะ
แบบนี้นะครับก็
ประมาณนี้
ค่ะ
สามารถเลือกได้ให้มันเข้ากับผิวเนยมาทั้งทีพร้อมกับปรับปรุงผลิตภัณฑ์มาขนาดนี้พัฒนามาขนาดนี้นะครับราคาต้องดีแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันก่อนครับ
ใช่ อืม
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อ Cho Powder หนึ่ง ตลับแถมฟรีอีก หนึ่ง ตลับจากปกติ สองพันสามสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษเฉพาะ ATime Shop แถม Cho Velvet Tint Lipstick เบอร์ ศูนย์สอง Stunning ฟรี โทรเลยที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งเก้าสามสาม หรือเลือกช็อปได้ที่ ไลน์ at ATime Shop